เจ้านายหรือหัวหน้างานคิดกับคุณยังไง วันนี้กิ๊กมี pick a card มาให้เพื่อนๆเล่นเหมือนเดิม มีรูปมาให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด 3 รูป เลือกรูปที่เพื่อนๆถูกตาต้องใจนะคะ แล้วก็มาฟังเฉลยไปพร้อมกัน รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 เมื่อเพื่อนๆเลือกรูปได้แล้ว มาฟังเฉลยไปด้วยกันค่ะ เจ้านายหรือหัวหน้างานคิดยังไงกับเพื่อนๆที่เลือกรูปที่ 1 กองที่ 1 เพื่อนๆเลือกคำนี้นะคะ เป็นคำว่าบ้างานทุกคนแบบ มันก็บอกอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะแบบเป็นคนชอบทำงานใส่ใจงานที่ทำเป็นคนแบบชอบทำงานเยอะๆอ่ะเพื่อนๆแบบ ขอให้ฉันได้แบบมีงานทำอาจจะเป็นคนชอบทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแบบทำอันนี้จบอันนี้แล้วก็มาทำอันนี้แบบได้เริ่มต้นสิ่งนั้นสิ่งนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะเนี่ย นี่อย่างในรูปอันนี้นะคะเขาก็แบบกำลังเหมือนคล้ายๆเป็นจิตรกรอะไรแบบเนี้ยค่ะ เป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์นะคะนี่ถ้าเกิดใช่ตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ก็มาฟังเฉลยกัน หรือหัวหน้างานนะคะ มองว่าเพื่อนๆค่อนข้างนี่ทำผลงานให้เขาได้ค่อนข้างพึงพอใจค่ะ ไม่ว่างานอะไรที่เพื่อนๆได้รับมอบหมายนะคะ เพื่อนๆก็จะตั้งใจทำเหมือนหากลยุทธ์หาแนวทางในการทำนะคะ นี่ก็ทำให้คุ้มกับผลตอบแทนที่เจ้านายหรือหัวหน้างานแบบให้คุ้มกับเงินเดือนเราอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเจ้านายหรือหัวหน้างานนะคะ ก็มองว่าเพื่อนๆเนี่ยที่เลือกรูปที่1กองที่1เนี่ยค่อนข้างเป็นคนเหมือนแบบเป็นคนในครอบครัวทำงานกันแบบเหมือนเป็นมิตรภาพที่ดีๆต่อกันอะไรแบบนี้นะคะ ใครบางคนอาจจะแบบทำงานมานานแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะสนิทคุ้นเคยกัน แล้วก็ไม่ว่าจะได้รับมอบหมายงานอะไรที่สำคัญสำคัญแบบนี้นะคะ เขาก็จะนึกถึงเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆมักจะได้รับมอบหมายงานเหมือนแบบถ้าเกิดว่ามีงานใหม่เข้ามาอะไรแบบนี้เขาก็จะนึกถึงเพื่อนๆก่อน เจ้านายหรือหัวหน้างานเนี่ยเขาก็จะนึกถึงแบบข้อดีของเพื่อนๆก่อนนะคะ เพื่อนๆค่อนข้างเป็นคนเหมือนใส่ใจในงานที่ทำแล้วก็มีขั้นตอนการคิดวิเคราะห์ หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรต่างๆ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะค่อนข้างเป็นคนรอบคอบค่ะ แล้วเขาก็มองว่า เพื่อนๆเนี่ยค่อนข้าง ทำงานเป็นทีมเวิร์กได้ค่อนข้างดีค่ะ หรือว่ามีความเป็นผู้นำหรือว่าเด่นในเรื่องการประสานงานในการแบ่งงาน หรือว่าในการดูแลลูกน้องดูแลทีมงานอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าจัดสรรงาน เพื่อนๆก็ค่อนข้างทำได้ค่อนข้างดีค่ะ นี่ ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ก็เป็นคนจัดสรรงานได้ค่อนข้างดีค่ะ อันนี้คือ2เหรียญค่ะ ไม่ว่าประมาณว่าถ้าอยากได้งานไหนแบบนี้เหมือนเพื่อนๆค่อนข้างสามารถเสกได้ หรือว่ามีกำหนดมี deadline ที่ชัดเจนให้หัวหน้าหรือว่าเจ้านายเห็นได้ว่าแบบโอเคถ้าจบงานนี้นะภายในวันนี้หรืออีก2วันสามารถให้อีกงานหนึ่งได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเป็นคนเก่งค่ะ จัดสรรงานหรือว่าปริมาณงานของเพื่อนๆเอง หรือว่าในทีมได้ค่อนข้างดีค่ะ นี่ก็คือ10เหรียญค่ะอันนี้นะคะ เจ้านายหรือหัวหน้างานเนี่ยก็มองว่าเพื่อนๆอ่ะ ไม่ว่าจะทำงานหนักแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆก็จะแบบนำเงินที่ได้มาเนี่ยเหมือนแบบจุนเจือครอบครัวหรือว่า เห็นครอบครัวของเพื่อนอะสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่อนข้างเป็นคนรักครอบครัวมากๆอันนี้ในมุมมองเจ้านายหรือหัวหน้างานนะคะ แล้วก็ keyword ที่เพื่อนๆได้นะคะ มีคำว่าสู่ความสำเร็จค่ะนี่ค่ะ เจ้านายหรือหัวหน้างานมองว่าไม่ว่างานหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เพื่อนๆค่อนข้าง ทำผลงานได้ค่อนข้างดีสามารถเหมือนแบบ นำผลงานชิ้นนั้นน่ะแบบสามารถเจ้านายสามารถภาคภูมิใจหรือว่าพาหน่วยงานองค์กรหรือว่าผลงานอะไรต่างๆที่เพื่อนๆทำเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็มองว่าเพื่อนๆค่อนข้างมีไอเดียแปลกใหม่ละกันเนี่ยเพื่อนๆได้คำว่านวัตกรรมนะคะค่อนข้างแบบเป็นคนมีไอเดียแปลกใหม่หรือใครบางคนอาจจะใช้ AI นะคะเข้ามาประยุกต์หรือว่าเข้ามาช่วยในการทำงานอะไรแบบนี้หรือว่าองค์กรที่เพื่อนๆอยู่เนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะมี เด็กเจนใหม่อ่ะไม่ค่อยเยอะใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะแบบเป็นเด็กเจนใหม่แล้วก็ใช้เทคโนโลยีหรือว่าสามารถ ใช้อะไรต่างๆมาแบบประยุกต์แล้วเหมือนแบบสร้างความภาคภูมิใจให้ได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยบริษัทเราหรือว่าหน่วยงานองค์กรที่เพื่อนๆอยู่อ่ะก่อนหน้านี้ มันไม่เคยมีสิ่งเนี้ยมาก่อนแต่พอเพื่อนๆได้เข้าไปนะคะเพื่อนๆเหมือนแบบไปพัฒนาผลงานหรืออะไรแบบเนี้ยทำให้เหมือนแบบหน่วยงานหรือองค์กรอ่ะเป็นที่รู้จักหรือว่ามันดีขึ้นทำงานง่ายขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นประมาณนี้นะคะ และเพื่อนๆก็ได้คำว่าอิสระค่ะ เจ้านายหรือหัวหน้างานนะคะก็จะมองว่าเพื่อนๆอาจจะ ถ้า เหมือนจะไปบังคับหรือให้เพื่อนอยู่ในกรอบมากๆไม่ค่อยได้อาจจะเหมือนว่าแบบอาจจะโยนแค่หัวข้องานหรืออะไรแบบเนี้ยเหมือนบีบงานคร่าวๆว่าแนวทางอยากได้ประมาณไหนแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนๆได้ใช้ไอเดียอะไรแบบเนี้ย เพื่อนๆก็จะสามารถทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วไปต่อไปนะคะที่เพื่อนๆได้นะคะนี่ ได้ King of Wands ค่ะหรือว่าเป็นราชาถือไม้เท้านะคะอันนี้เป็นคนเก่งในงานที่ทำมากนะคะนี่ คนนี้แบบว่าเป็น CEO เลยค่ะเพื่อนๆมองว่าเพื่อนๆค่อนข้างสามารถเจ้านายหรือหัวหน้างานเนี่ยมองว่าเพื่อนๆสามารถแบบ มีงานที่2งานที่3ได้อะแบบสามารถบริหารงานแบบมีอาชีพเสริมส่วนตัวได้อะเขามองเห็นศักยภาพในตัวของเพื่อนๆนะคะที่เลือกรูปที่1กองที่1หรือว่าไม่ว่าในงานที่เพื่อนๆทำเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ได้คิดแค่ว่าฉันอะเป็นลูกน้องฉันแบบได้งานมาเท่านี้ฉันก็ทำแค่นี้แต่ว่าความคิดของเพื่อนๆอาจจะคิดว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆถ้าเพื่อนเป็นเจ้าของอะเพื่อนๆอะอยากจะทำตรงไหนอยากจะเปลี่ยนแปลงตรงไหนหรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมองว่าเว้ยเพื่อนๆอะเหมือนแบบทำคุ้มเงินเดือนอะอะไรแบบนี้นะคะที่เจ้านายหรือหัวหน้างานมอง ใบต่อไปที่เพื่อนๆได้นะคะ นี่ก็คือ6ไม้ค่ะ ค่อนข้างเป็นคนเก่งในที่ทำงานนะคะ นี่คนนี้นะคะ เหมือนแบบชื่นชมนี่เพื่อนๆอาจจะเป็นคนนี้นะคะ เหมือนแบบว่าไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ค่อนข้างเป็นดาวเด่นในที่ทำงานแล้วกัน หรือว่าเป็นคนเหมือนแบบรูปร่างหน้าตาดีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะเขาก็จะมองว่าเพื่อนๆมักเป็นที่รักแก่คนในองค์กรอ่ะ เขาก็จะมองว่าไม่ว่าใครมีปัญหาอะไรก็จะเหมือนมาอ้อนวอนขอร้องให้เพื่อนๆช่วยงาน เพื่อนๆก็แบบสามารถทำได้จัดการได้แบบนี้นะคะ ไพ่ใบต่อไปที่เพื่อนๆได้ค่ะ คือ9ถ้วยค่ะ หัวหน้างานหรือว่าเจ้านายมองว่าเพื่อนๆค่อนข้างมีความสุขหรืออุดมสมบูรณ์ในชีวิต หรือว่าเป็นคนชอบกินชอบดื่มแบบนี้ก็ได้นะคะใครเป็นคนชอบกินชอบดื่มบ้างคะ แบบไม่ว่าจะกินข้าวดื่มอะไรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาวนี่แบบ จัดมาค่ะ ร้านไหนเด็ดร้านไหนดังนี่รู้บทค่ะ แล้วก็ไพ่ใบต่อไปที่เพื่อนๆได้นะคะ ได้ Hermit ค่ะ อาจจะมองว่าเพื่อนๆหรือว่าใครบางคนนะคะ อาจจะชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ ใครบางคนอาจจะชอบอยู่สมาแบบว่าใครบางคนอาจจะชอบนั่งสมาธินะคะ หรือว่าจะมองว่าใครบางคนอาจจะมีความเป็น introvert ละกัน หรือว่าเขาอาจจะเจ้านายหรือหัวหน้างานอะไม่สามารถสนิทหรือว่าเข้าถึงตัวเพื่อนๆได้ นายหรือหัวหน้างานนะคะ เขาก็จะมองว่าเพื่อนๆอะค่อนข้าง มีโลกส่วนตัวหรือว่าเก็บตัวหรือว่า มีอะไรที่บอกคนอื่นไม่หมดหรือเจ้านายหรือหัวหน้างานจะรู้สึกว่าเขาว่าเข้าถึงตัวตนเพื่อนได้ยากหรือว่าเพื่อนๆอาจจะมีความปลีกวิเวกหรือว่าอาจจะชอบอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็น introvert ก็ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น keyword ละกันนะคะ ที่เจ้านายหรือหัวหน้างานอยากบอกคุณเริ่มได้คำว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว อาจจะหมายถึงว่าไม่ว่าเพื่อนๆมีปัญหาอะไร ไม่ว่าในเรื่องการงาน การเงิน หรือว่ามีปัญหาอะไรเขาอาจจะเป็นห่วงเจ้านายหรือหัวหน้างานอาจจะเป็นห่วงของเพื่อนๆอยู่ในตัวของเพื่อนๆนะคะ ที่เลือกรูปที่1กองที่1บางทีปัญหาอะไรอาจจะไม่ใช่เรื่องการงานหรืออาจจะเป็นครอบครัวเรื่องการเงินอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะบอกคุณว่าถ้ามีอะไรก็มาปรึกษากันได้ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆได้คำว่าความไว้วางใจ เจ้านายหรือหัวหน้างานนะคะ มองเพื่อนๆค่อนข้างดีมาก เป็นคนเก่งในที่ทำงานเลยค่ะ แล้วก็สามารถทำผลงานออกมาแบบเป็นที่ประจักษ์แบบนี้นะคะ ไพ่ใบต่อไปได้คำว่าความกล้าค่ะ หรือว่าใครบางคนมีความคิดการตัดสินใจอะไรแบบนี้นะคะ ที่เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าสิ่งไหนที่ยังไม่ได้ทำหรือว่าไม่กล้าบอกหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะลองใช้ความกล้าพูดคุยกันนะคะ นี่ก็เป็นบทสรุปโดยรวมนะคะสำหรับคนที่เลือกรูปที่1กองที่1เพื่อนๆได้หมายเลขด้วยค่ะ ได้เลข3นะคะ แล้วอีกอันหนึ่งเพื่อนๆได้เลข7ค่ะ 7337ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้กันนะคะ พูดผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะโชคดีนะคะทุกคน บ๊ายบายสำหรับเพื่อนที่เลือกรูปที่2กองที่2นะคะความเพียรความพยายาม ความวิสาหะ ความวิริยะอะไรแบบนี้นะคะนี่คือความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกรูปใบนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองแบบ ที่ผ่านมาฉันก็พยายามแล้วแต่รู้สึกว่ามันยังไม่ประสบความสำเร็จหรือสิ่งที่วาดฝันสิ่งที่ตั้งใจมันยังเหมือนแบบไม่ไปถึงจุดหมายยังไม่ถึงเป้าหมายที่เพื่อนๆวาดฝันไว้นะคะนี่ มีนางฟ้ามาปลอบโยนเพื่อนๆนะคะ ว่าไม่เป็นไรเขาเห็นถึงความเพียรพยายามที่เพื่อนๆทำอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ากองนี้มันตรงกับฉันเลยนะคะ ก็มาฟังเฉลยไปพร้อมกันค่ะ เจ้านายหรือหัวหน้างานคิดกับเพื่อนๆยังไง ได้เด็กถือไม้ค่ะ อาจจะมองว่าเพื่อนๆค่อนข้างเป็นคนมีไฟ แล้วหรือว่ายังมีความเป็นเด็กอยู่หรือใครบางคนอาจจะเป็นเด็กในที่ทำงานแบบนี้ค่ะ เหมือนแบบอายุน้อยในกลุ่มงานแบบนี้ค่ะ ก็จะมองว่าเพื่อนๆค่อนข้างมีไอเดียแปลกใหม่ สามารถ ทำงานเดิมเช่น ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้ามา งานนี้หรือตำแหน่งนี้อาจจะไม่เคยมีมาก่อน หรือว่า อันเดิมอ่ะมันอาจจะทำแล้วมัน ยังไม่ได้ประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลเท่าที่เพื่อนๆได้เข้ามาทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำงานให้มันเป็นรูปเป็นร่างอะไรแบบนี้ผลิดอกออกผลอะไรประมาณนี้ค่ะ สามารถทำให้เจ้านายเหมือนแบบเห็นผลงานที่เพื่อนๆทำนะคะ หรือว่าในองค์กรนี้ไม่เคยมีตำแหน่งงานเพื่อนๆมาก่อนใช่ไหมพอเพื่อนๆเข้ามาเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้ยมันเข้ามามันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรแบบนี้เหมือนแบบได้เห็นศักยภาพหรือว่ามุมมองใหม่ๆนะคะ ไพ่ใบต่อไปที่เพื่อนๆได้นะคะ คือ The Star ค่ะ นี่ใครบางคนอาจจะเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีหรือเปล่าคะ หรือว่าผลงานที่เพื่อนๆทำเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะคะ หรือว่าถูกตาต้องใจอยู่ประมาณนึงเลยก็รู้สึกว่า อันนี้มันก็ดีนะ หรือใครบางคนอาจจะโดดเด่นเรื่องการสื่อสารออนไลน์ก็ได้ค่ะ ไพ่ใบนี้อาจจะมองว่า เพื่อนๆหรือว่าใครบางคนนะ อาจจะ รู้สึกว่างานมันเยอะไหม แบบจัดการไม่ทัน ทำงานส่งไม่ทันเวลาเลยทำให้เพื่อนๆเหมือนแบบเสียความรู้สึกหรือว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้เพื่อนๆเหมือนแบบรู้สึกเศร้าเสียใจหรือเปล่า หรือใครบางคนเหมือนแบบกำลังคิดอยู่หรือเปล่าว่าแบบ ถ้าอยู่ที่นี่แล้วมันเป็นยังไงหรือว่า มีใครบางคนอาจจะอยากลาออกอยากย้ายงานอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ เจ้านายหรือหัวหน้างานเขาก็อาจจะแอบมองอยู่นะคะ ต่อไปที่เพื่อนๆได้นะคะ ได้คำว่าอะไรรู้ไหมเพื่อน งานหนักค่ะ อ่ะ ตำแหน่งงานที่เพื่อนๆทำมันหนักหรือคะ หรืองานมันล้นหรือเปล่าเนี่ย ใช่หรือไม่ สอดคล้องกับก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะเพื่อนๆ งานมันหนักหรือเปล่าคะ กลับบ้านทีไรฉันรู้สึกหมดแรงหมดพลังงานเหลือเกิน อ่ะ ใช่หรือเปล่า เพื่อนๆได้คำว่าเฉลิมฉลองนะคะ ใครบางคนอาจจะเพิ่งไปงานแต่งไปพักผ่อนหรือว่าตัวเองแต่งงานเองหรือเปล่าคะ เพื่อนได้คำว่าผู้นำค่ะ เจ้านายอาจจะมองเห็นความเป็นผู้นำศักยภาพอะไรบางอย่างในตัวของเพื่อนๆนะคะ ไพ่ใบต่อไปที่เพื่อนๆได้นะคะ นี่ คืออัศวินเหรียญค่ะทุกคนนี่ ก็จะมองว่าเพื่อนๆค่อนข้างแบบให้ความสำคัญเรื่องการเงินนะคะ หรือว่าใครบางคนอาจจะสามารถนำเงินที่ได้เนี่ยสามารถไปต่อยอดได้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเพื่อนสามารถ มีช่องทางหาเงินมากกว่า1ช่องทางอะค่ะ ที่ทำงานประจำเนี่ย เจ้านายอาจจะเห็นว่าใครบางคนอาจจะซื้อพอร์ตลงทุน หรือว่าแบบสามารถขายของออนไลน์หรืออะไรแบบนี้ได้หมดเลย แล้วก็เพื่อนๆได้คำว่า judgment ค่ะ นี่ หน้าไพ่เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมองว่าใครบางคนเนี่ย อาจจะเป็นดาวโดดเด่นในที่ทำงานเลยนะคะ หรือว่าเวลาใครมี เรื่องอะไรที่เหมือนแบบ เช่นเพื่อนอาจจะเด่นในเรื่องการงานที่เพื่อนทำใช่ไหม หรือว่าเพื่อนๆอาจจะ ประมาณว่าใครมีปัญหาอะไรก็จะเหมือนแบบ ให้เพื่อนๆช่วยเหลือเขาอะประมาณเนี้ย เพื่อนๆอาจจะเหมือนแบบ อาจจะวิ่งวุ่นคอยช่วยเหลืองานคนอื่นอยู่หรือเปล่าคะ แล้วงานตัวเองมันเลยไม่เสร็จหรือเปล่าเพื่อนๆ ไพ่ใบต่อไปที่เพื่อนๆได้คำว่า Wheel of Fortune ค่ะ เป็นเหมือนแบบโชคชะตาเนี่ยเพื่อนดู อันนี้เหมือนเขาแบบกำลังเล่นหวยกันมา เฮ้ย มันโชคชะตาอะไรกันคะ หรือว่ามันจะเป็นช่วงปรับเปลี่ยนขึ้นเงินเดือนปรับตำแหน่งหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ เจ้านายหรือหัวหน้างานอาจจะมองหรือว่าเล็งๆเพื่อนๆอยู่นะ แล้วก็ไพ่ใบต่อไปที่เพื่อนๆได้นะคะ ก็คือ8ถ้วย นี่เพื่อนๆดู เพื่อนๆได้8ถ้วยซ้ำแบบ2ใบเลยอะ เอ้ย งานมันหนักหรือเปล่าเพื่อนๆเพื่อนๆต้องการเรียกร้องหรือประท้วงอะไรหรือเปล่านี่ว่าแบบงานมันเยอะจนมันทำไม่ทันหรือเปล่า หรือว่าต้องการเรียกร้องสิทธิ์อะไรบางอย่างหรือเปล่าคะเนี่ย ว่าเหมือนแบบ เหมือนเพื่อนอาจจะมีความคิดว่าควรทำแบบนี้ไหม 1 2 3 4 แบบนี้หรือเปล่า ยังไงคะ ถ้าอีกแนวหนึ่งนะ เจ้านายหรือหัวหน้างานอาจจะมองว่า งานที่มอบหมายให้เพื่อนๆไปนั้นน่ะ รู้สึก เพื่อนๆทำได้ ไม่เต็มดั่งที่เขาคาดหวังอะถ้าในมุมมองหัวหน้างานหรือเจ้านายนะ อันนี้แบบตีอีกด้านหนึ่งเลยนะ ถ้าไม่ใช่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่รู้สึกว่างานเยอะใช่ไหม อันนั้นคือในมุมมองของตัวทำงานก็คือตัวบุคคลที่เลือกรูปที่2กองที่2ใช่ไหม แต่ถ้าเจ้านายหรือหัวหน้างานอาจจะมองว่างานที่มอบหมายให้เพื่อนๆไปอะ เช่นอาจจะ deadline ก็ได้ เช่นวันศุกร์นี้เพื่อนต้องส่งงานนี้ให้ได้ แต่เหมือนเพื่อนอะไม่สามารถจบงานให้เจ้านายหรือหัวหน้างานได้ไหม เนี่ย เพราะว่าแบบเพื่อนๆช่วยงานคนอื่นเยอะเกินไปหรือเปล่า พอใครเรียกร้องอะไรก็เหมือนแบบ ไปช่วยคนนู้นไปช่วยคนนี้จนเหมือนงานตัวเองอะ มันไม่เสร็จหรือเปล่า หรือว่างานเพื่อนๆอะมันหนักไปไหม แบบนี้นะ อาจจะต้องมีการคุยการเจรจากันเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ นี่ แล้วเพื่อนๆได้ไพ่คำว่าอะไรรู้ไหม ได้7ถ้วยมาอีกเนี่ย เจ้านายหรือหัวหน้างานอาจจะคุ้นคิดคิดมาก หรือเกี่ยวกับเพื่อนๆ หรืออาจจะมีโปรเจกต์อะไรให้เพื่อนๆทำหรือเปล่าเนี่ย ถ้วยขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ ได้คำว่า justice ค่ะ จะมีการตัดสินอย่างยุติธรรม จะมีการตัดสินอะไรเกิดขึ้นแน่นอนเพื่อนๆ เนี่ย มันขึ้นมา กับจัดเมนด้วยอ่ะ ไม่รู้นะ จะเป็นเรื่องอะไร เพื่อนๆอาจจะ ได้ยินได้ฟังข่าว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโบนัส การขึ้นเงินเดือน การปรับตำแหน่ง หรือว่า ถ้าเป็นในแง่ไม่ดีเลยนะคะ คือการไม่จ้างงานต่อ อาจจะมีการคุยกันแล้วเหมือนแบบได้เคลียร์ปัญหาอะไรกันนี่นะคะ จะมีการตัดสินเกิดขึ้น แล้วก็มาดู keyword ที่เจ้านายหรือหัวหน้างานอยากบอกเพื่อนๆที่เลือกรูปที่2กองที่2นะคะ เพื่อนๆได้คำว่าเปิดรับสิ่งใหม่ อาจจะใครบางคนอาจจะดื้อเงียบหรือเปล่าคะหรือว่าเพื่อนอาจจะมีความคิดหลักการหรือแนวทางในการปฏิบัติงานอะไรที่มันแบบต้องไปตามนี้ไหมเจ้านายหรือหัวหน้างานอาจจะอยากให้เพื่อนๆลองเปิดรับสิ่งใหม่ ต่อไปนะคะคำที่เจ้านายหรือหัวหน้างานอยากบอกเพื่อนๆก็คือปล่อยเรื่องเล็กเรื่องน้อย มีเรื่องอะไรที่มันรบกวนจิตใจเพื่อนๆอยู่หรือเปล่า บางทีเรื่องนั้นมันอาจจะเป็นผลกระทบที่ทำให้งานเรามันไม่ราบรื่นราบเรียบไหมก็อาจจะอยากให้ปล่อยเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องอะไรที่มันติดใจเพื่อนๆไปหรือเปล่า เพื่อนๆได้คำว่าความเข้าใจ แต่เท่าที่อ่านไพ่ใบนี้นะอาจจะรู้สึกว่าอยากให้เพื่อนที่เลือกรูปที่2กองที่2ได้คุยกับเจ้านายหรือหัวหน้างานเหมือนปรับความเข้าใจกันเหมือนแบบ ความต้องการกับคนทำงานแบบเนี้ยเพื่อนมันควรสอดคล้องกัน แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เป็น keyword ที่เจ้านายหรือหัวหน้างานอยากบอกก็คือ คุณควรคู่กับความสุข อาจจะไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ ที่เจอมา เท่าที่กิ๊กมองนะ เพื่อนอาจจะมองว่า หรือว่าใครบางคนอาจจะรู้สึกว่าทำงานตรงเนี้ยมันเหนื่อยมันท้อหรือว่ามันยังไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตของเพื่อนๆไหมหรือว่างานที่เพื่อนๆทำอ่ะมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันหนักเกินอ่ะมันหนักเกินหน้าที่ของเพื่อนๆหรือเปล่าเพื่อนๆอาจจะต้องมีการคุยกันเจรจากันนะหรือว่า พอเพื่อนๆรู้สึกว่างานตรงเนี้ยมันหนักเกินแต่หัวหน้างานหรือเจ้านายอ่ะอยากได้งานที่มันเหมือนแบบ เขาอาจจะฟันธงมาว่าคุณต้องส่งงานฉันเท่านี้แต่เพื่อนอาจจะต้องหาเหตุผลหรือว่าคำอธิบายไปบอกเจ้านายว่าทำไมเพื่อนๆถึงทำงานนี้ไม่ได้นะคะอ่ะ หรือว่าแบบเราจบให้เขาไม่ได้เพราะอะไร1 2 3 4แบบเนี้ยอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกรูปที่2กองที่2ค่ะขอบคุณทุกการติดตามทุกการดู <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับฟังรับชมนะคะหากผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเจ้าค่ะบ๊ายบายโชคดีจ้าเสียงหายแล้วค่ะคุณแม่สำหรับคนที่เลือกรูปที่3กองที่3เจ้านายหรือหัวหน้างานคิดกับคนที่เลือกรูปนี้ยังไงเพื่อนๆได้คำว่า soulmate นะคะเนื้อคู่หรือว่าคู่แท้อุ้ยขนาดนั้นเลย <laughs> เนี่ย ใครแบบว่าชอบรูปนี้นะคะก็มาฟังเฉลยไปพร้อมกันค่ะ หรือว่าใครรู้สึกอุ๊ยงานนี้แหละฉันเหมาะกับการทำงานนี้เหลือเกินงานนี้มันคือเกิดมาเพื่อฉันหรือฉันเกิดมาเพื่อทำงานนี้ไหมคะแบบสุดท้ายเราก็หากันจนเจอไหมคะเนื้อคู่เวอร์ ไพ่ใบแรกที่เพื่อนๆได้นะคะก็คือสองไม้ นี่ค่ะอาจจะเป็นคน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะต่อยอดมีไอเดียแปลกใหม่เขาเรียกว่าอะไรวิสัยทัศน์กว้างไกลเนี่ยนะคะในมือเขาแบบถือลูกโลกอยู่นะคะหรือว่า ใครบางคนอาจจะพูดได้มากกว่า1ภาษาหรือเปล่า มีความคิดที่ ก้าวไกลนะคะมองการไกลแบบนี้ก็ได้ค่ะไม่ว่าจะในงานที่เพื่อนๆทำเนี่ยเจ้านายหรือหัวหน้างานเนี่ยก็มองเพื่อนๆว่ายังไปต่อในงานนี้ได้แบบอีกไกลอะไรแบบนี้หรือว่าสามารถพัฒนาผลงานได้แบบ ค่อนข้างแบบโอเคเลย ไพ่ใบต่อไปที่เพื่อนๆได้นะคะก็คือ Temperance ค่ะ นี่ มองเพื่อนๆแบบว่าใครบางคนอาจจะเป็นคนชอบการเดินทางชอบการท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆค่อนข้างเป็นคนจัดการงานได้ดีค่ะไม่ว่า จะในเรื่องการงานในเรื่องความสัมพันธ์ของคนในที่ทำงานเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถจัดการบริหารได้ค่อนข้างดีค่ะ ไพ่ใบต่อไปที่เพื่อนๆได้นะคะก็คือ9ถ้วยค่ะ เพื่อนๆค่อนข้างมีความมั่นใจในงานที่ทำนะคะหรือว่ามั่นใจในผลงานที่ตัวเองทำนะคะแล้วเจ้านายก็เห็นว่าเพื่อนๆนะทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ รู้สึกว่าใครบางคนอาจจะชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ อุ๊ยแต่เพื่อนๆอะ ได้2ใบเลยนะคะ คือ5ดาบค่ะเพื่อนๆนี่ใครบางคนอาจจะ เพิ่งแบบ ฟาดฟันกับหัวหน้างานหรือเจ้านายมาเหมือนแบบเพิ่งเถียงกันมาไหมเนี่ยเนี่ยกลับบ้านมาคิดมากกันหรือเปล่าคะ มีใครบางคนอาจจะเพิ่งเถียงกันเรื่องงานอะไรกันมาหรือเปล่าคะเนี่ยหรือว่าถ้ามองอีกมุมนึงนะคะก็จะรู้สึกว่าเพื่อนๆค่อนข้าง เป็นคนเหมือนแบบสู้งานค่ะไม่ว่าจะมีปัญหานะคะอะไรแบบนี้ถึงเพื่อนๆจะแบบกลับบ้านเก็บมาเครียดนะคะถึงยังไงเพื่อนๆก็สามารถจัดการได้เอาอยู่ ได้อัศวินถือเหรียญค่ะ มีใครบางคนชอบแว้นมอไซค์หรือเปล่าคะ <laughs> เพื่อนๆได้อัศวินถือเหรียญค่ะก็จะมองว่าเพื่อนๆค่อนข้างมีความเก่งในด้านการงานที่ทำแล้วก็เหมือนแบบเวลางานอะไรที่มอบหมายให้เพื่อนๆเพื่อนๆก็จะสามารถแบบบุกลุยได้อะเหมือนแบบโอเคเอางานมาพร้อมทำงานนี้อะไรแบบนี้สามารถแบบจัดการปัญหาได้นะคะ แล้วเพื่อนๆได้อะไรรู้ไหมคะ เจ้านายหรือหัวหน้างานมองเพื่อนดีมากเลย ได้1ถ้วยค่ะอุ้ยคุณคะเธอได้รางวัลไปเลยค่ะเป็นตุ๊กตาทองคำไปเลยค่ะอุ้ยมองว่าแบบงานนี้เพื่อนๆเก่งมีความสามารถมีความโดดเด่นเหมือนแบบ งานนี้มันเกิดมาเพื่อเธอหรือเปล่าไงคะหรือเธอเกิดมาเพื่อทำตรงนี้เลยมันแบบตอบโจทย์อะเหมือนแบบตอบโจทย์ที่ทำงานมันแบบพอดีลงตัว แบบเนื้อคู่เวอร์อะค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ได้คำว่าอะไรรู้ไหมคะนี่คือการก้าวออกไปหาแสงสว่างค่ะหรือว่าใครก่อนหน้านี้อาจจะมีแบบตกงานไหมแล้วแบบเพิ่งได้งานที่นี่ไหมคะหรือว่ามีความเศร้าเสียใจอะไรหรือเปล่าแล้วก็เหมือนเพิ่งแบบ โอเคเหมือนเพิ่งฟื้นตัวได้อะไรแบบนี้อ่ะ เพราะว่าเพื่อนๆได้คำว่า นี่ เพิ่งก้าวข้ามพ้นขีดอันตรายมาค่ะเดทค่ะเพิ่งเหมือนแบบเพิ่งผ่านพ้นเรื่องอะไรไปหรือเปล่าแล้วก็เจอแสงสว่างค่ะ แล้วก็มองว่าเพื่อนๆค่อนข้างเป็นที่ปรึกษาในทีมได้ค่อนข้างดีเลยนะคะเหมือนแบบไม่ว่าในทีมจะมีปัญหาหรืออะไรแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถจัดการช่วยเหลือเหมือนแบบพอเพื่อนๆเข้ามามันแบบเติมเต็มได้พอดีเลยอะไรแบบนี้ในทีมในหน่วยงานในองค์กรที่เพื่อนๆอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็มีคำหรือว่า keyword อะไรที่เจ้านายหรือหัวหน้างานอยากบอกเพื่อนๆ ก็คือเพื่อนๆได้คำว่า ความมั่นคงค่ะ ถ้าใครมองหาความมั่นคงที่นี่ก็อาจจะตอบโจทย์เพื่อนๆอยู่ระดับหนึ่งนะคะ ได้คำว่ากลับมาค่ะหรือว่าใครบางคนไหมแบบก่อนหน้านี้ตกงานไหมแล้วก็เหมือนแบบเพิ่งแบบโอเคฮึบสมัครงานแล้วได้ที่นี่เลยอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเหมือนแบบโอเค จากแบบมืดมนไม่เห็นแสงทางไม่เห็นทางสว่างแบบเนี้ยก็เลยแบบว่าฮึบโอเคกลับมาสมัครงานได้งานโอเค แล้วก็ได้คำว่าการสื่อสารจากหัวใจค่ะไม่ว่าเพื่อนๆจะเจอปัญหาหรือว่าติดขัดงานตรงไหนนะคะ อาจจะอยากให้เป็นการสื่อสารจากหัวใจนะคะ บอกเจ้านาย หรือว่าหัวหน้างานของเพื่อนๆแล้วก็มาดูเลขกันที่เพื่อนๆได้นี่ เพื่อนๆได้เลข 5 แล้วก็ได้เลข 9 5995 ค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะตรงอะไรกับเพื่อนๆหรือเปล่าคะอุ๊ยหรือว่าจะถูกหรือเปล่าคะไม่แน่ใจนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้กันนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ คุณแม่คะขอบพระคุณเจ้าค่ะ บ๊ายบาย โชคดีค่ะ